สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่ที่จังหวัดระยองอำเภอแกลง ส่วนสาขา 2 จะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ เบอร์โทรติดต่อกุ้งโดยตรงนะคะ 063-4539224 Line ID เบอร์เดียวกันค่ะ วันนี้นะคะทางร้านพูนเสมอมี ตัดหญ้าเข้าใหม่นะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพามาชมตัดหญ้าเข้าใหม่ วันนี้จะมีอยู่ 2 ไซส์ด้วยกันนะคะ ตอนนี้นะคะตัดหญ้าเป็นอะไรที่ขายดีมากเลยนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยหญ้าเริ่มขึ้นลูกค้าเริ่มแบบหาเครื่องตัดหญ้าแล้วนะคะ เราก็จะมาลงบ่อยหน่อย ลงอาทิตย์ละครั้งเลยนะคะ มีของตลอดเวลาเลยลูกค้าโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ตัดหญ้าวันนี้ที่ลงมาเติมสต็อกกันนะคะ ก็จะเป็นขนาดเมตร20นะคะ ที่เป็นขนาดวงตัดขนาดรวมกล่องจะอยู่ที่เมตร30นะคะ แล้วก็ขนาดเมตร10รวมกล่องอยู่ที่เมตร20นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มมาดูที่ ขนาดแรกกันเลยนะคะ ขนาดนี้จะเป็นตัวเมตร20นะคะ รวมกล่องนะคะเมตร30รวมขาสกีก็อยู่ประมาณเมตร40ขาสกีหนานะคะ ส่วนหัวเกียร์นะคะของ LCS นะคะ ตัดหญ้าตัวนี้จะเป็นของ LCS เป็นหัวเกียร์ใหญ่นะคะ ให้ไปเลย 60 แรง เรามาดูน็อตนะคะ จะเป็นน็อตกันคลายแล้วนะคะ สภาพงานของเขานะคะสวยนะคะ สีสันสวยงาม มาดูตัวข้างในกันนะคะ ข้างในนะคะ รูปของตัวใบมีดจะเป็นประมาณนี้นะคะ ราคาขายนะคะอยู่ที่ 26,500 บาทนะคะ ตอนนี้ราคาดีงามมากๆนะคะ เรานำมาจัดโปรโมชั่นได้ราคา ไม่แพงกันไปเลยนะคะ ช่วงนี้ นะคะ ดูตอนนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นยอยนะคะที่ใช้ไปครบเซตเลยนะคะ ราคานี้ยอยไปพร้อมกับตัวตัดหญ้า พร้อมใช้งานได้เลยนะคะสำหรับรุ่น1เมตร20นะคะ เป็นวงในนะคะ ส่วนถัดมานะคะจะเป็น ตัวขนาดเมตร10นะคะ วงในเหมือนกันวงนอกอยู่ที่เมตร20ส่วนรวมขาสกีแล้วจะอยู่ที่ ประมาณเมตร30นะคะ หัวเกียร์อยู่ที่40แรงนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตกันคลายเหมือนกันนะคะ ข้างในนะคะ มาดูงานข้างในนะคะ ราคาตัวนี้นะคะ เสนอขายอยู่ที่ 25,000 บาทนะคะ ราคาเบาๆไปเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ 063-4539224 ส่งราคานี้ไม่รวมส่งนะคะ แต่เราสามารถจัดส่งทั่วไทยได้เลยนะคะ ลูกค้าอยู่ภาคไหนนะคะ สั่งมาได้เลยนะคะสำหรับ ตัวตัดหญ้าของ LCS นะคะ จะเป็น งานของเกรดโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ไม่ใช่งานอู่นะคะ ส่วนหัวเกียร์ก็จะเป็นหัวเกียร์ที่หัวเกียร์ใหญ่ เราให้หัวเกียร์ใหญ่ตัวยอย slip cut ใหญ่ไปเลยนะคะ เพราะว่ามันจะ ทนนะคะ แล้วก็มีรับประกัน 6 เดือนด้วยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าลูกค้านะคะสนใจตัวเครื่องตัดหญ้า LCS นะคะ มีทั้ง 2 สาขาเลยนะคะ 063-4539224 ติดต่อมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณในการติดตามรับชมคลิป แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กุ้งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ